Time for eat ค่ะ Let's start to eat honey. มาค่ะทุกคนมาทานอาหารกับลุงค่ะ มีพริกน้ำปลา ก็ต้องมีไข่เจียว นี่เมนูโปรดของลุง และอีกเมนูหนึ่งค่ะนี่เลยจ้ะ กุ้งผัดกะหล่ำค่ะ
Right. ไข่เจียว first.
Yes. Skill ในการตัดไข่เจียวของลุงนะคะ โอ้โห ตักทีครึ่งจานจ้ะ <laughs> วันนี้เป็นอาหารจานด่วนนะคะ เพราะเราไปข้างนอกตั้งแต่เช้าเพิ่งจะกลับมาเย็นแล้วค่ะเลยหิวมาก
Bon appetit.
Cheers.
Yes. Bit red.
พริกจ้าแม่บ้านก็เลยทำอาหารง่ายๆให้ลุงทานค่ะ เมนูบ้านๆนี่นะคะ เป็นเมนูเปลืองข้าวของบ้านเราค่ะ เผ็ดไหม
No, it's fine.
โอ้ไม่เผ็ด ความเผ็ดกำลังเดินทางมาจ้า อ้ำโอ้โอ้โอ้เผ็ดนะเธอ อร่อยปากลำบากตูดนะ วันนี้มาในมาดผอโรงเรียนจ้ะ <laughs> อะไรนะทำอะไรนะแครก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 ไง <laughs> Dry hand.
Dry hands. And we've got some cabbage.
Yes. กะหล่ำผัดกุ้ง ใส่ไข่สองฟอง
And egg.
Two egg.
Two egg in there.
Yes.
And some prawns.
Prawn one pack.
<laughs> And some น้ำ.
โอ้น้ำจ้าวิทย์เลยจ้ะวิทย์น้ำเลยจ้ะเอาให้หมดบ่อเลยนะจ๊ะ โอ้โห จะหมดบ่อจริงๆนะพอเธอโอ้โห
I'm just trying to get น้ำ. Bon appetit.
Cheers ทานให้อร่อยค่ะ โอเคอืมอ่ะอืมอืมนึกไม่ออก อร่อยไม่อร่อย
Try another spoonful.
อืมคำแรกไม่รู้รส <laughs> อ๋อกุ้งยังไม่ตุย <laughs> Prawn still alive <laughs> ใช่ไหม
Good.
What you prefer? ชอบไหนคะ
Everything, thank you.
อู้ชอบทั้งสองอย่างเลย <laughs> พอเธอลุงการละคร